สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้เป็นวันศุกร์แล้วนะคะ วันที่ 15 กันยานั่นเอง จะหมดสัปดาห์อีกแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเฉพาะตัว DE30 นะคะ เมื่อวานนี้โอ้โห น้องไม่ยอมลงนะคะ แล้วก็มีการทำ Rollover เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตดีกว่าว่าทั้งตัว DE และตัว US 100นะคะ หลังจากที่เขา Rollover เนี่ยเราจะเทรดยังไงกันดีเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยค่ะ DE30 นะคะ เมื่อวานนี้โอ้โหบอกเลยว่าแผนที่เราวางไว้ใช่ไหมคะ ก็คือเราจะรอให้ราคาเนี่ยเขาขึ้นไปตรงนี้เนาะเพื่อที่จะ sell ลงมา แต่ปรากฏว่าเขาลงมาก่อนค่ะทุกคน แล้วลงมาไม่พอนะคะทำให้เกิดภาพนี้ก็คือราคาเนี่ยเสียเทรนจุดนี้เห็นไหมคะทำให้เราได้ QM ชุดนี้นะคะ อันนี้ยกไปก่อนนะทำให้เราได้ QM sell แล้วปรากฏว่าน้องก็มาใช้นะคะ QM sell ตรงนี้สวยมากๆ แล้วก็ปรับตัวลงไปก่อน 1 ชุด ถ้าเกิดใครอยู่ใน Telegram เนาะจุดนี้อาจารย์เต้ยก็ส่งอะค่ะ TP สวยงามมากเลย แล้วพอราคากลับมาเนาะที่บริเวณ demand นี้นะคะ เห็นไหมคะว่าสุดท้ายนะคะ 15,600 เอาอยู่ ไม่ยอมลงทุกคนขึ้นต่อนะคะ ขึ้นต่อ ซึ่งทำให้การที่เขากลับมาข้างบนเนี่ยโอเค โครงสร้างมีการเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ ก็คือไม่ยอมหลุดเนาะถามว่าข้างบนนี้ยัง sell ได้ไหมยัง sell ได้ตามแผนนะคะ อย่างที่แบมบอกไปว่าถ้าเกิดใครเห็นว่ามันกว้างเนี่ยเราสามารถที่จะพิจารณาเนาะหา QM sell ใน time frame เล็กได้นะคะ ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นนะคะเพราะเมื่อวานเนี่ยน้องย่อนิดเดียวมากเห็นไหมคะไม่ได้เกิด QM อะไรเลยนะคะ ใน time frame เล็กก็ไม่มีนะคะเนี่ย M15 ก็ไม่เห็น แต่ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะแพ้ไปตามแผน เพราะว่าอะไร เพราะว่าจุดนี้จะทำให้เรารู้เลยว่าโครงสร้างนะคะ โครงสร้างของตัว DE ปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแบมพาไปดู จากที่ 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ เป็นลงมาอย่างนี้เนาะ ลงมาปุ๊บทำ high ชนะ high ก่อนหน้า และทำ low ชนะ low ก่อนหน้า และยังจะทำ high ชนะอย่างนี้อีก คือเขาเริ่มพักตัวแบบปักกว้างนั่นเองเป็น pattern ที่หลายๆคนที่ไม่ค่อยชอบเลยใช่ไหมคะ เวลาเทรด แต่ไม่เป็นไร เรารู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมองหา pattern ที่เหมาะสมได้นะคะ เป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เลือกทางอย่างชัดเจนเนาะ เดี๋ยวทีนี้เราไปเริ่มตั้งแต่ day เลยดีกว่า day นะคะ จะเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยปิดเขียวเนาะ หลังจากที่ลงมา 15600 เนี่ยยังไงยังไงก็ไม่ยอมหลุด ไม่ยอมหลุดเลยนะคะ แรงซื้อเนี่ยถามว่าอ่อนลงไหมอ่อนลงนะคะ เมื่อวานก็จะมีไม้ sell ที่เรา TP กันไปเนาะ แต่พอเขากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าขึ้นต่อ สามารถดูได้เลยว่า ถ้าราคาจะขึ้นแบบจริงๆนะคะ รอบนี้ถ้าอยากจะขึ้นจริงๆเนาะ ต้องชนะกลุ่มนี้ให้ได้นะคะ และชนะแล้วควรจะยืนได้ด้วย ไม่ใช่ชนะแค่แทงไส้นะทุกคน ชนะและควรจะยืนได้นะคะ ซึ่งแนวต้านตรงนี้เนี่ยที่มันสำคัญก็คือแถวแถว 16,100 เนี่ยถ้ายืน 100 ได้นะคะ อันนี้ไปต่อแน่ๆนะคะ มีโอกาสไปต่อสูงมาก แต่ถ้ายังยืนไม่ได้ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ยเขาพักตัวเป็นกรอบอยู่นะคะ เป็นกรอบ sideway อยู่ แล้วก็เมื่อคืนใช่ไหมคะ ก็คือเกิด rollover ขึ้นมานะคะ คือตอนแรกแบมคิดว่าจะ rollover คืนนี้นะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนเลยก็คือเที่ยงคืนของไม่ใช่เที่ยงคืนสิอาจจะตีอะไรไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าพอตลาดปิดปุ๊บพอเปิดใหม่ก็คือเป็น rollover เลย ก็ดีเหมือนกันเนาะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการปรับราคาเนาะจากราคาปิด ที่อธิบายไปเมื่อวานนะคะ จากที่คนที่จะมาเปิดแท่งนี้เปิดแท่งต่อไปแทนที่จะมาเปิดแท่งต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าปรับสัญญาใหม่ขอไปเริ่มที่ตรงนี้นะคะ มันเลยเกิด gap แต่ว่าไม่ใช่แรงซื้อนะ ฉะนั้นเราจะทำเหมือนตัว US 100เลยนะคะ ถ้าเกิด rollover แบบนี้เนี่ย เราจะรอให้เกิด pattern ที่ชัดเจนเนาะในการเล่น แต่ตรงนี้นะคะที่เห็นนะคะ จริงๆ ตรงนี้มี demand ถ้าราคาลงมาตรงนี้เราสามารถพิจารณา buy ได้นะคะ เป็น demand ที่เป็นแรงซื้อที่ส่งราคาชนะขึ้นไปตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ จริงๆ ถ้าราคานี่ตอนใน day นะ เราจะได้เป็นภาพนี้ด้วยก็คือเป็น QM buy นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ sideway ดังนั้นน่ะถ้าเราจะเล่นเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันกลับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ากรอบตรงนี้ค่อนข้างกว้างด้วยนะ อันนี้ก็คือภาพของ day นะคะ ภาพรวมก็คือยังพักตัวอยู่ ทีนี้มาดู 4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเริ่มกลับตัวนะคะ เริ่มกลับตัวจะเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ จุดที่เราจะ buy เนี่ยมันยังไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้ก็แค่เป็นช่องว่างที่เกิดขึ้นจากการขยับเฉยๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะ buy จริงๆ ก็จะมีกลุ่มนี้แหละนะคะ ข้างล่างนี่เลย ถ้าเราอยากจะ buy นะ ตอนนี้นะคะจะมีแค่แถว 15720 ตรงนี้นะคะ ที่เป็นกรอบราคาที่ถ้าราคาลงมาเนี่ยพิจารณา buy ได้นะคะ แต่ว่าตรงอื่นเนี่ยยังไม่ได้สร้าง pattern อะไรที่ชัดเจนนะคะ เราอาจจะรอให้เขาเนี่ยสร้าง pattern ที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งทำเหมือน US 100 เช่นอ่ะสร้าง demand แข็งแรง ยืนได้แล้วเราก็ค่อยย่อ buy แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราจะอาจจะหาจังหวะ sell ได้ เพราะว่าตอนนี้ราคาไปอยู่แถวกรอบข้างบนและที่เป็นฝั่งสีแดงนะคะ ฝั่งของแรงขายนั่นเอง และตอนนี้ราคาติดอะไรอยู่ล่ะ ถ้าเอาแบบเป็นปัจจุบันเลยนะ ราคาเนี่ยก็คือมาติดอยู่ที่แถวแถว supply บริเวณนี้ ซึ่งถ้าเอาตามตรงบางคนอาจจะมีคำถามว่า เอ้ย จริง ๆ ราคามันอยู่แค่แถวนี้เองหรือเปล่าโค้ชถ้าเกิดเราขยับนะคะขยับลงมาตรงนี้ ใช่นะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่นะคะจาก trick นะ อันนี้เป็น trick เนาะที่ดูมาก็คือเราจะดูตามสิ่งที่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าต้องมี confirm นิดนึงเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ แรงซื้อยังเยอะอยู่กรอบนี้อาจจะไม่ได้ sell เราอาจจะมามองหากรอบถัดไปนะคะ ที่เราอาจสามารถที่จะพิจารณา sell ได้นะคะ ก็คือจะเป็นกรอบข้างบนนี้เลยนะคะ กรอบใหญ่ อาจจะตีประมาณนี้ก่อน นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดที่น่าสนใจก็คือ 16100 นั่นเองจำได้ไหมคะ จุดที่เป็นตัวตัดสินอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดราคาเนี่ยชนะและยืนได้เนี่ยมีโอกาสมากนะคะ ที่หลุดไปเลยนะคะ ที่จะหลุดและยืนแล้วก็ไปต่อเลยนะคะ ให้เป็นกรอบนี้แล้วกันเนาะกรอบนี้ ซึ่ง 16100 เนี่ยก็คือเป็นแนวต้านที่มีความแข็งแรงเห็นไหมคะ นี่ดูประวัติเขาซะก่อนแต่เด้งแต่เด้งนะ ดังนั้นนะคะเป็นต้านที่แข็งแรง ถ้าราคาขึ้นมาแถวบริเวณ 16100 แล้วมี pattern บางอย่างนะ หรือมีสัญญาณกลับตัวว่าเฮ้ยยืนไม่ได้อย่างนี้นะคะ เราจะ sell กันลงมา เขายัง sideway อยู่นะ เราจะ sell ลงมาหาข้างล่าง แต่ถ้า 16100 ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลย แบบมีการไปต่อแบบแข็งแรง เราอาจจะไม่ได้ sell นะ จุด sell ถัดไปที่ สวยงามนะคะ ก็จะมีเป็นกลุ่มนี้เลยนะคะ ก็คือ supply ตรงนี้นะคะ แถว 300 นะคะ จริงๆ 200 ก็แอบมีโซนและแนวต้านอยู่นะคะ 200 แต่ว่าโซนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เนาะ มองอีกทีนึงก็จะเป็นโซนข้างบนเลย ถ้า DE นะคะยัง sideway อยู่นะ ดังนั้นถ้ามี pattern ให้เรา sell ข้างบน เราจะ sell กันนะคะ อาจจะเป็น divergence ก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเนี่ย QM sell อย่างนี้เราก็จะ sell กัน เนาะ แต่ถ้าไม่มีนะเราก็อาจจะยังไม่ได้ sell นะคะ รอดูว่าเขาจะยืนแข็งแรงไหมนะคะ ถ้าขึ้นไปแบบยืนแข็งแรงเลย อาจจะได้ย่อ buy ไปหาข้างบน แต่ถ้าราคานะคะ เรา sell ลงมาแล้วไม่มีแรงเนาะกลับมาข้างล่าง เราก็หาจังหวะที่จะ buy ต่อแบบนี้ เราก็เทรดตามสิ่งที่เห็นนี่แหละเนาะทีนี้มาดู US 100 กันบ้างโอ้ US 100 นะคะ ราคาเนี่ยมีการปรับตัวลงนะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าย่อไม่เยอะเนาะแล้วก็ขึ้นต่อนะคะกำลังมาหาจุดที่เรารอ sell กันแล้วนะคะ ก็คือแถวแถว15780 15800 ประมาณนี้นะคะไหนขอแอบไปดู day นิดนึง Time Frame Day นะคะ เมื่อวานเนี่ยปิดแบบเขียวนะ ปิดเขียวเลยนะคะ ก็คือราคาเนี่ยยังคงขึ้นต่อ เพราะว่าราคาเนี่ยเดิมแบบเป็นเทรนขึ้นอยู่แล้วนะคะสำหรับ US 100เนี่ยชัดเจนไม่ว่าจะเป็น week เนาะไม่ว่าจะเป็น day นะคะ ขึ้นต่อเนื่องเลยนะคะ แล้วก็ยังขึ้นอยู่นะ แล้วตอนนี้เนี่ย คือถ้าเขาไม่ได้มี roll over เนาะ คือเขาน่าจะกำลังกลับมา test ที่ต้านนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เรามองตามสิ่งที่เห็นคือเขากำลังกลับขึ้นมาหาโซนข้างบน ฉะนั้นหน้าเทรดที่ได้เปรียบของ US 100เนี่ยจะชัดเจนกว่า DE ก็คือจะยังเป็นขาขึ้นนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราจะ buy เนาะ เราก็ต้องหา pattern ในการ buy ที่ชัดเจนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะสิ่งที่เห็นในตอนนี้ที่จะ buy จริงๆเนี่ยก็จะมีเป็นข้างล่างนี้เลย ของ 4 ชั่วโมงนะ ตอนนี้นะคะเขาทำผลงานก็คือเขาดันราคาชนะ supply แถวๆนี้ไปแล้วแหละ เนาะซึ่งตรงนี้น่ะราคาจะอยู่ที่แถวแถว 15300ถ้าราคาลงมาตรงนี้นะคะ พิจารณา buy ได้ แต่ตอนนี้ ดูจะใช้เวลานะคะ กว่าน้องจะกลับลงมานะ น่าจะใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยทำให้ถ้าเราจะเทรดตอนนี้นะคะ ก็จะมองหาการ sell และเพราะว่าเริ่มขึ้นมาหา supply ข้างบน แต่ใช่ว่าจะแบบโอ้ sell แบบหลับหูหลับตา sell เลยนะคะ อย่าลืมว่าตอนนี้เทรนด์อะยังคงเป็นขาขึ้นนะคะทุกคนดังนั้นนะถ้าจะ sell เนี่ยมันสวนเทรนด์ถ้าเราจะ sell จริงๆนะคะ เราจะต้องมี confirm นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่าโซนข้างบนเนี่ยยังอยู่ ดังนั้นเราก็ยังจะรอที่เดิมนะคะ ก็คือถ้าราคามีconfirm หรือ pattern สัญญาณการกลับตัวให้เราเห็นนะ เราจะรอ sell กันขอบล่างนะคะของโซนจะอยู่ที่ 15750อ่ะ อันนี้คือให้เป็นจุดที่เราจะเริ่มแบบ ทำการมอนิเตอร์นะคะว่าเอ้ยมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะคะ จนถึงแบบ 15800 เนี่ยแถวๆเนี้ย sell ได้ ถ้ามีสัญญาณ confirm นะ แต่ถ้าไม่มีนะคะ เราอาจจะรอดู pattern นะคะ อย่างเช่นเหมือนเดิมเหมือนเมื่อวานเลยที่พูดไว้นะคะ ถ้ายืนได้ก็ buy ต่อ แต่ถ้าไม่ได้เราจะ sell ลงมา ช่วง rollover เนี่ยแหละก็คือเราแค่ต้องรอสัญญาณเนาะหรือว่า pattern ที่ชัดเจนแค่นั้นเองนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ ก็วันศุกร์แล้วเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดที่กำลังจะมาถึงนะคะ แล้วก็ใครนะคะ วันนี้นะใครสะดวกเนาะช่วงบ่ายช่วงค่ำเรามีไลฟ์หน้าเพจอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ติดตามชมไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ